นอนคนเดียว คุณนอนอยู่กับใคร คงเป็นคนที่คุณรักใช่ไหม
คุณว่างเมื่อไรค่อยเจอกัน
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงละครบู๊เรื่องหนึ่งครับที่กำลังถ่ายทำอยู่ณปัจจุบันครับจะเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าติดตามมากๆเลยเพราะว่าผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับละครเรื่องนี้ไปแล้วนั่นคือเรื่องร้อยป่านั่นเองนะครับผมเคยทำคลิปไปเมื่อเดือนที่แล้วหรือประมาณ2เดือนที่แล้วนะครับนั่นคือเป็นคลิปที่ผมพูดถึงว่ามีค่ายของละครช่อง3เนี่ยจะย้ายมาทำให้กับช่อง7นะครับผมแล้วก็จะเป็นค่ายของอาเศรษฐานะครับที่เป็นแบบเหมือนลูกสาวเนี่ยจะเป็นคนกำกับเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากพันทิปนะครับผมแต่ว่าถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยละกันคลิปที่2นะครับผมจะเป็นคลิปที่ผมเคยเอามาลงไว้ที่ทำพูดถึงเกี่ยวกับเป็นฉาก fitting นะครับผมฉากบู๊ฉากซ้อมฉากบู๊นะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับอาวุธมากมายเลยเหมือนจะมีคมแฝกด้วยนะที่พูดถึงในคลิปนั้นนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการ fitting นะครับผมแล้วก็จะมาอัปเดตข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับผมจะมาอ่านเรื่องย่อให้ฟังด้วยนะครับผมว่าเรื่องย่อเนี่ยมันจะแตกต่างไปกับของทางเวอร์ชันภาพยนตร์ไหมเพราะว่าในอดีตเนี่ยเวอร์ชันภาพยนตร์นะครับผมเป็นเวอร์ชันที่ของอาฉลองภักดีวิจิตรเป็นคนสร้างเอาไว้นะครับแล้วตอนนี้กำลังทำเป็นละครนะครับผมพระนางของเราก็คือพี่บิ๊กเอ็มนะครับผมประกบคู่กับปูเป้นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะอ่านเรื่องย่อให้ฟังนะครับผมไปฟังกันเลยดีกว่านะครับเรื่องย่อร้อยป่าเรื่องราวของเจ้าหน้าที่ป่าไม้หนุ่มผู้ยึดมั่นในอุดมการณ์เขาไล่ล่าจัดการขบวนการค้าไม้เถื่อนและทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องไม่เว้นแม้แต่จะจับกุมพ่อของหญิงสาวคนที่รักที่ทำผิดกฎหมายมิหนำซ้ำความรักของเขาต้องพังทลายเมื่อเขาถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนฆ่าแม่ของเธอและเธอรับมั่นลูกชายมหาเศรษฐีที่มาติดพันเพื่อประชดเขาโดยไม่รู้ว่าชายผู้นั้นบุกรุกป่าไม้สร้างรีสอร์ทเขาจึงต้องรับมือกับคนที่ทำผิดกฎหมายไม่ให้ลอยนวลและพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเองเพื่อให้ได้เธอกลับคืนมานะครับอ่ะโอเคนะฮะอันนี้เป็นเรื่องย่อสั้นๆนะครับผมเรื่องราวของเจ้าหน้าที่ป่าไม้นั่นก็คือพี่บิ๊กเอ็มเนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับผมบุกแบบว่าไปแบบว่าทำลายพวกแก๊งค้าไม้เถื่อนนะครับผมพ่อของนางเอกเนี่ยเป็นแบบแก๊งค้าไม้เถื่อนนะแต่ทีนี้แบบว่าเขาถูกใส่ร้ายนะครับผมว่าเป็นคนฆ่าแม่ของเธอแล้วเขาต้องแบบว่าต้องพยายามพิสูจน์ความบริสุทธิ์นะครับผมว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนทำแล้วตัวนางเอกเนี่ยก็ไปแต่งงานกับตัวร้ายนะครับผมตัวร้ายนี่รู้สึกว่าจะเป็นบิ๊กกฤษดานะฮะที่นางเอกเนี่ยไปแต่งงานด้วยแต่จริงๆแล้วตัวร้ายเนี่ยตัวโกงเนี่ยเขาก็แบบบุกรุกผืนป่านะครับผมทำให้ตัวพระเอกเนี่ยต้องออกมาปกป้องนะครับผมออกมาปกป้องผืนป่าแล้วก็แย่งคนรักของตัวเองกลับคืนมานั่นเองนะฮะอ่ะเนื้อหาก็จะไม่แตกต่างไปจากเดิมเท่าไหร่ครับโอเคเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่น่าติดตามเหมือนกันนะครับเป็นละครบู๊นะที่แบบว่าในอดีตของทางอาฉลองพานิชวิจิตรเนี่ยทำไว้มันคือแบบบู๊มากๆเลยนะฮะโอเคเรื่องนี้ก็ติดตามชมนะครับผมผลิตโดยบริษัทซับเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนั่นเองนะครับโอเคครับก็มีข่าวมาอัปเดตกันประมาณนี้นะอ่ะน่าติดตามชมเหมือนกันนะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยแล้วกันนะฮะเพื่อให้คนอื่นเข้ามารับชมด้วยแล้วกัน โอเคแล้วเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับถ้ามีอะไรอีกเดี๋ยวจะมาอัปเดตข้อมูลอีกนะฮะไปละ
Oh, baby, baby, ooh, no ไม่เคยจะเสียใจ ที่เธอนั้นจากไป ตอนไม่มีเธอ ฉันอยู่คนเดียวได้ สบายกว่าเดิมด้วยซ้ำจะกลับมาอีกทำไม ในเมื่อวันนั้นฉันขอร้องแทบตายแต่เธอกลับไม่สนใจ วันนี้จะมาเสียดายสายไปหรือเปล่าเธอ สายไปหรือเปล่าเธอ โอ้